วางลงไปบนฝ่ามือนะคะอ่าบักพริก <laughs> ตอนบักพริกสะใจอีหลี กระเทยสองตอน แล้วก็น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มน้องไผ่เฮ็ดให้ เป็นแบบนี้คอยต้องการอารมณ์แบบซีฟู้ดนิดนึงข้นๆหวานๆนี่ค่ะเฮ็ดเอาเอง อย่าไปเงิดอีหลี อีหลีเสียข่อยเนี่ย นี่มันเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ อ้าว <laughs> อ้าวเพราะมันอย่างเดียวข่อยเตรียมแสบปากไว้ถ่า <laughs> หอมันเข้าไป อาปากกว้างๆพอวันคำไง โอ้โอ้โอ้ อืม อืมอืม เกี้ยงปากทั้งไหทั้งในเป็นประแดก เกี้ยงปากบังขังคอ <laughs> คอยยกหัว <laughs> กิกกิกส่งอย่างดีนะ เอาเอาไหม ว่าหันลืมเด้อ <laughs> เกี้ยงปาก <laughs> ยังจะล้างหัวอีกเหรอ
เขาเก็บเสียงอยู่เด้
เกี้ยงปากไห ทางในปากปลาแดก เกี้ยงปากบั้งขังคอปากกระทอ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสวบ สดิ้ง คนเก่ากินเหมือนเดิมมันก็ต้องสดิ้งเหมือนเดิมว้าย คือมีเสียงลูกเมื่อเนี่ยเออบักหลาญี่ปุ่นละแม่ฮักลูกคือเก่าละลูกนะคะ แม่ขี้ข้านไปเปิดประตูให้ <laughs> เมื่อนี้ค่ะพี่น้องค่ะมากินข้าวสวยน้ำกันคือเก่าค่ะ กับเมนูวันนี้ค่ะ ค่อยอยากกินเมี่ยง เพราะว่าตอนนี้ ปากพิการนะคะ ใส่เอ่อใส่อีบิดประเภท <laughs> ก็เลยเป็นอีไก่ <laughs> อยากกินเมียงค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่านี่ล่ะนี่ล่ะเมียงเนี่ยเนี่ยเห็นบ่ หลายคนถามเคยเห็นข่อยเฮ็ดคลิปกินเนี่ยเมียงแหนมเมียงสมเนาะ ก็เลยถามว่าไส้กรอกกับหม่ำกินเมียงได้บ่เมื่อนี้กินได้ค่ะ ก็จะมีนี่ค่ะไส้กรอกนะคะได้ล่ะหยิบถือไส้กรอกบ่เออเอาไส้กรอกกับหม่ำเอาไปทอดค่ะทุกคนค่ะแล้วก็วัสดุทำเมี่ยงนะคะ นี่เลย สลัดนะคะ มีมีบักม่วงนะคะเผื่อมันไม่ส้มแล้วก็จัดการเทหาดเทหวยโอ้ยลืมซ่อนนะเย้าเห็นบ่ป้าลืมซ่อนนะแล้วก็ผักคุณเลิศนะคะ ผักคุณเลิศจะว่าอีเลิศไม่ได้นะคะมันไม่สุภาพต้องคุณเลิศนะคะ หรือใบชะพลูชะเอ่ยนั่นเองนะคะ แล้วก็มีกระเทยโอกระเทียม <laughs> บักพริกนะคะ แล้วก็นี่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  นี่กากหมูนุ่มเนี่ยนะ มันเปลวมันเอ่ยที่ชุ่มเจ้าสั่งดีๆนะอืมมากิน โดยมีผักนี่ด้วยค่ะผักถั่วอยู่ข้างล่าง มันไม่มีพื้นที่ให้วาง อืม จะเริ่มเลย จะเริ่มเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ เสียงวึงวึงมากคือเสียงดังดีใช่ ดังก็รถหาเสียงกับรถ <laughs> กับเสียงแมงวัน <laughs> อืมรอช้อนมาจากที่รัก thank you จุ๊บจุ๊บ อืมอืมโอเค เอาซ่อนได้ฮอตสอมน้องไผ่คอยใจดีค่ะแถม <laughs> เอามาตักอันนี้ซื้อนะมา เริ่ม เราจะต้องทำแบบนี้นะคะทุกคนเริ่มจากยังดี สาเหตุที่บอหันนะคะสังเกตบอเวลาห้าไปกินอันเมี่ยงกินยังเนี่ยบอหันนะพี่น้องคะเออเขาหั่นมานะมันจะเป็นคำเล็กๆมันไม่พอดีขอเรียกบอหันค่ะขอเอาแบบนี้เลยค่ะอยากได้คำใหญ่คุณก็สีกเอาคำใหญ่ๆนะคะทุกคนค่ะนี่ นี่ก่อนนะคะเริ่มจากตอนนี้ก่อนนะ เอา เอานี่เอาสำนีเลยค่ะ นี่เอาคำบักสำนีเลย วางลงไป วางลงไปบนฝ่ามือแม่งหลุมปากกูบนนอกไปเนี่ย วางลงไปบนฝ่ามือนะคะอ่าบักพริก <laughs> ตอนบักพริกสะใจอีหลี กระเทยสองตอน แล้วก็น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มน้องไผ่เฮ็ดให้ เป็นแบบนี้คอยต้องการอารมณ์แบบซีฟู้ดนิดนึงข้นๆหวานๆนี่ค่ะเฮ็ดเอาเอง อย่าไปเงิดอีหลีอีหลีเสียคอยเนี่ย เนี่ยมันเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ อ้าว อ้าวว่ามันอย่างเดียวคอยเตรียมแสบปากไว้ถ่า <laughs> ห่อมันเข้าไป อาปากกว้างๆพอมันคำไง โอ้โอ้โอ้ อืม อืมอืม มันมันหยังแสบ อืม เลิศ อือหือ อือหือแซ่บพริกเข้าไป สุดยอด คือ สัมภาษณ์อย่างนี้กับเผ็ดปลาแห้งอ่ะ ตัวให้พริกเข้าไป เดือดแรงลงทวง รสจริงเลยจริง ที่มึงมองกับมันสมป่ะ อืมผสมมันได้ อืม อ่ะ ให้มันเป็นส่วนหนึ่ง สีกเอา เป็นส่วนหนึ่งของเคียงเมี่ยงนะคะ เคียงเมี่ยงเคียงเมี่ยง <laughs> มันเป็นเสียงเมี่ยงเด้ อือหือ โอ้โห <laughs> ก็จะอ่อน กินข้าวใดเยอะจุฬาลากไปบุนี่อันนี้ โอ้โอ้ขอบพระคุณค่ะไฟคอตตุ่ม ให้ ทีมงานกลุ่มแม่บ้านนะคะเดี๋ยวสิมาบอกสู่ฟัง ว่า อาหารที่ได้มาเนี่ย ได้มาจากไหนนะคะขออนุญาตกินคำนี้ก่อน คำนี้ขอไม่ใส่มะพริกนะเพราะว่าน้ำน้ำจิ้มมันมันเผ็ดอยู่แล้ว อือหือ นี่ นี่ เบิ้ง น้ำจิ้ม <laughs> อย่าหาว่าข่อยละมกเด้อข่อยพันวรรณยุกต์ผิดซื้อ คำนี้ เล็ง เล็งเอาขอทางนี้ทางนี้เจ็บมีไก่ อืม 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 งำพิชา ข้างกับใจครับข้างห่างเยอะ อืม
กินเมียงแล้วอันนี้บ่คะ
ขึ้นดัง ฮะ อืมของหวาน เลยครับ
มะอ้วง
มะอ้วงจ้ะ น้องเยาวคนสวยของป้าคะ ขอน้ำขอน้ำเตี้ยสักขวดหน่อยค่ะที่รัก น้ำเตี้ยบ่มีเตี้ยน้ำตุงก็ได้ ผักอีเลิศขึ้นดัง อืมมันสีจามมันเป็นอย่างหรอกนะคะแล้วก็ คันท่าบจามมันก็คือ มันจะฟงออกไป <laughs> ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ คือมันเลิศมาก เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนแป๊บนึง อืม
แล้วล่ะเด้อของหวาน
คำถาม หลายคนถามว่า อาหารของเจ้าเนี่ยเจ้าเฮ็ดเองเบิร์ตีบ้ามันนี่สิตอบ ไม่ได้ทำเองหมดนะคะแต่ว่าเป็นของกลุ่มแม่บ้านบ้านหนองตูมหมู่หกที่ค่อยอยู่นี่ค่ะทุกคนค่ะแล้วค่อยก็กินทุกอย่างที่เพื่อนทำนะคะเพราะว่าค่อยเป็นคนชอบกิน อาหารอีสานอยู่แล้วแล้วเพื่อนก็เฮ็ดเพื่อนมากับมาร่วมกลุ่มกันเฮ็ดนะคะทุกคนค่ะค่อยเนี่ยหน้าที่ค่อยคือประชาสัมพันธ์กับการตลาดของหมู่บ้านกันยังมาอืมเพราะฉะนั้นค่อยก็เลยเป็นผู้กิน <laughs> กินในซุ้มเจ้าเบิง อันสร้างมาหลายๆหัน กลุ่มกลุ่มแม่บ้านตัวของกลุ่มแม่บ้านเด้อค่ะเด้อ กระเทยมีหน้าที่เป็นประชาสัมพันธ์นะคะแล้วก็การตลาดอันเว้าสู่ฟังเว้าให้ฮู้จักเบิดอันใดก็ได้เนาะเออนี่ละ ผลิตภัณฑ์ของค่อยมีอันเดียวคือคือชิ้นเด็ดเดียวกับชิ้นแห้งนะคะแล้วก็อันส้มหมูก็จะเป็นของยายนี้ค่ะอืม นะคะแล้วก็ กลุ่มแม่บ้านที่มาทำช่วยกันนะคะทุกคนค่ะไส้กรอกไส้เอ่ยก็หัวหน้าสังกุงก็เป็นยายจุลานะคะคุณแม่อบตนะคะผู้คนสนับสนุน โครงการดีๆแบบนี้นะคะ อ๋อแต่ว่าบ้านนี้ถือว่าโชคดีอยู่ได้มีกระเทยเนี่ยเนาะ <laughs> อืม ใส่ละคำใดล่ะเอาใดล่ะเอาใดอันนี้อันนี้นี่พอละพอละซ้ำนี่เอาซ้ำนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห่อก่อนห่อก่อนทุกคนห่อก่อน มันใช้สมาธินิดนึงนะข้อดีของการกินเมี่ยงคือมันได้ฝึกสมาธินะอย่าดูถูกมัน อืมอืมอืม
ลูกหลานมากินเด้อยายแพงเที่ยงแล้วเด้อ
อืม
ซุมนี่ก็เที่ยงไปเนี่ยเบิ่งมันคือไก่หอยแท้เนี่ย
อืม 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 อืมอืม
หอมหอยเหรอ ค่อยสิไปปรุงเครื่องแก้วปลาแดกข่อยก่อน
ตัวข้างล่าง อืม
แต่อีเข้ามาเที่ยเดียวแล้ว
กระจายรายได้สู่ชุมชน งานคนหา แต่รับรองข่อยรับรองได้ทุกอย่างให้ข่อยกิน ข่อยซิมข่อย คิว ซี มันเรียบร้อย คือถ้าไม่ถูกปากค่อยก็ไม่ถูกปากซุมเจ้าคือกันนะนะความหมายนะเออ ถ้าข่อยบอกว่าอันทักส่วนโตมาหรือทักเพจสวบสดิ้งมานั่นก็คือเป็นของอันหมู่บ้านน้องตูมนะคะทุกคนค่ะแต่ถ้าอันใดที่แบบคลิปใดที่มีโฆษณาเข้านะค่อยทิ้งไลน์ทิ้งที่อยู่เข้าเจ้านะค่อยมีหน้าที่รับค่อยโฆษณาอย่างเดียวเข้าใจบ่เข้าใจบ่ค่อยโฆษณาอย่างเดียว ส่วนการใช้การเอ่ยของเจ้าน่ะเป็นซุมเจ้าไปตัดสินใจผู้ใดอยากล่องก็ล่องสินะ บอกไว้นะคะอืมเพราะว่าผู้ลงคนทักเขามาถามว่าอันอยากให้เจ้าโฆษณาให้แต่ว่ายันเจ้ามีผลิตภัณฑ์ของเจ้าของสินะอืมคอยบอกตรงนี้เลยค่ะคอยรับโฆษณาให้อยู่นะคะ ถ้าว่าคอยบรับประกันว่าสิได้ขายบ่ <laughs> อืม อืม อืม
โอ้ไปเฮ็ดอันนี้ละ
มันก็เป็นรายได้ของข่อยเนาะ เพราะว่าข่อยบ่มีผลิตภัณฑ์เป็นของเจ้าของ
เอาบ่เฮ็ดเอาเนาะ
อืมเนี่ย บางคน
อยู่ในร้าน
ข่อยก็ได้จากอืมเด้มันเออ ได้จาก YouTube ได้ข่อยเปิดสั่งแล้วได้ได้เด้อ YouTube เด้ออย่าถามโฆษณาข่อยนะทุกคนค่ะขอบพระคุณค่ะ นะจ๊ะที่รักที่รัก นะครับ
ก็เอาโทรศัพท์น้องเฮ็ดแล้วก็สิ
เอ่อได้ว่าหม่ำ หม่ำมันที่เป็นดำนี่นี่นี่หม่ำเพิ่นว่าทอดหม่ำจังไดบ่ให้มันดำว่าซั่น ทอดหม่ำเอ้า เนาะก็ยังว่าหม่ำ หม่ำมันก็มีส่วนผสมของตับเนาะมันก็ดำอยู่แล้วเนาะ หม่ำแม่มันก็ดำตัวทอดจังไดบ่ให้ดำทอดแล้วเอาสเปรย์มาฉีดสเปรย์สีชมพูฉีดเลยชมพูองตรง อืม นี่ ค่อยต้องการความเผ็ดค่อยเติมบักพริกหนึ่งหนึ่งข้อแล้วมันเนี่ย จึ๊บ นี่แล้วก็น้ำจิ้มราดลงไปค่ะ น้ำจิ้มเฮ็ดออกเปรี้ยวๆหวานๆจังหน่อยเด้อเฮ็ดข้นๆเด้อ อืม นะคะทุกคนเดี๋ยวเราผมม่วงเออนี่นี่ตอนนี้ เอาเนี่ยใส่เข้าไปย่างเปรี้ยวอะ กินเมี่ยงเนี่ยมันต้องกินเปรี้ยวๆเผ็ดๆแล้วก็ให้ขึ้นดังหินๆนิดนึง อือหือ ไปยำข้างมาขนาดเนาะ ก็แบบเตะเขาโกมห้างถึงเนาะ ยัดเขาทั้งนี้กับมันยำทั้งนี้เนาะโอเคป่ะ อืม
มากินขนมกินของหวานบ่ แม่จะไปเอามาซื้อกินกินบ่
อืม
มากินบ่ เดี๋ยวแม่จะหาเงิน
เอา ก็ห้องแห้งเหรอลูกนะ ไม่คักไม่แน่
หน่อยนึงเนาะบ่กินกับทานตัว บ่กินก็บ่กินตัว
เอ๊ะ
จนละซึน ลูกเนาะ
ดังไหม อืม น้ำบ่ได้ขายเด้อ อย่ามาถามซื้อ <laughs> น้ำจิ้มก็บ่ได้ขาย เดี๋ยวถามซื้อ อันนี้แฮงบ่มีขายคักผักอีเลิศนี่งั้นอยู่ลาไปหาเก็บมันจะหลังสวมผู้ใดบุ <laughs>
เข้ากันตาเห็น
ว้าย กินคือเก่ามันงามมันงาม อีหยังก็ตามแต่เด้อปลูกอยู่หลังสวมเด้อพี่น้องคอยบอกขึ้นงามดีดี อย่าคิดว่ากระเทยสิบ่กินนะคะกินนะคะโดยเฉพาะบักอื้อข่อยเคยปลูกแล้วปลูกไว้หลังสวมนะยังเลิศทั้งอวบทั้งขาวทั้งมัน <laughs> หยอดมันแห้งแกงใส่อันน้องใหม่ดีเนาะอืมอย่าว่าอย่าว่าฉันสิบ่กินผู้ใดที่อยากกระสร้างเอิ้นฉันโลดอย่าไปเก็บมากินเองดอก <laughs> อืมอย่าปากคนกำลังแสบ <laughs> เอา เอาอีกคำหนึ่งก่อน แล้วสิแจกสำนวนมื้อนี้ ทองมาตะกอนเข่าค่ะว่าสิเอาอีหยัง ว่าย่ำกินแล้วว่าไปว่ามาแล้วลืมซ้ำ <laughs> เอาเข้าโกฝั่งนี้แล้วก็เตะมาฝั่งนี้นะ อืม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  <laughs> ผมก็เอาไปซิดเหมือนเดิม อืม อืม มา เอาสำนวน มานี่ ก็คือ ยายจุฬามามันคือสำเนียงเอ็นเขาเปียงฮะ <laughs> สำนวนสำนวนเอ็นเขาเปียงมันสำเนียง <laughs> นั่นก็คือ คดในข้องอในกระดูก หรือสำนวนเอ็นข้าวเปียง <laughs> มันขดในข้อมันงอในกระดูกเนาะ ความหมายเด้อ ฮึ ลูกข่อยว่าข่อยเสียงดังเจ้ <laughs> ขอโทษครับเจ้านาย <laughs> คนที่ของงอในกระดูกแปลว่าโกง คนกี่โกงโกงโดยสันดาน โกงโดยสามัญสำนึก โกงโดยรากฐานของความโกงบรมโกง โกงกระดอกกระเรียโกงข้าโกงแน่โกงโคตรพ่อโคตรแม่โกง <laughs> เออนั่นละคนขี้โกงนั่นละ <laughs> คนเด็กข้องอในกระดูกนะจ๊ะที่รัก อืม ลูกข่อยไม่ยอมเลย
จะมีอะไร ลูกก็ได้
เพิ่นหัวกวนอีหยังอ๋อเขาน้องบีมเจ้ ผักสลัดกินกับเอาโอ้โอ้ต้องห่อต้องห่อเพราะว่าน้ำมันหมักย่อยคันบ่เอาผักสลัดห่อนะทุกคนขา เนี่ย คำเอฟเอฟแบบนี้เลยนะคะที่รัก ใส่บักพริกนิดนึง ใส่กระเทียมนิดนึง ใส่มะม่วงมะม่วงนิดนึงมะม่วงนิดนึงมะม่วงนี่กินกับเอาก็ได้เนาะทุกคน เนี่ย โอ้ย <laughs> สะอ่อนน้ำจิ้ม อืม เป็นข่อยกินธรรมดาเนาะ มันก็แซ่บเลยพี่น้อง เป็นข่อยกินแบบหีเคี้ยวหีเคี้ยวเนาะ แซ่บ มันใช่กินกับผู้ชาย กินแต่หีเคี้ยวไปนั่นเลือดแห้ง
บ่มีหม่องวาง นานงบ ส่วนก็ตาม เดี๋ยวอันนั้นนั่นเดี๋ยว
โอเค เรียบร้อย ทุกคนค่ะ ได้จากคำมึงนับบ่ คนไม่จอยเป็นหน้านี่ล่ะ จงท้องไว้พร้อมข่อยจงท้องไว้ครึ่งนึงไว้ทับไปทักทาย เค เอฟ ซี ข่อยทางไหลสดน้ำพร้อมอืมเพราะฉะนั้น เจ้าสิบ่สามารถกินให้มันอิ่มได้ เขาต้องจงท้อง <laughs> โอ้ยเผ็ดๆแป๊บนึงอยู่นี่ก่อน อืม พอมีตัดคลิปข่อย เลี้ยวมันเลี้ยว ขอบคุณหลายๆ ที่มากินข้าวสวยเป็นหมู่กันค่ะทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะผู้ใดอยากกินหมกินเมี่ยงกินหม่ำอหย่างอะไรทำไมกันหาซื้อบ่ได้เด้อใส่กรอกกับหม่ำข่อยก็ขายนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นเด้อยายจุฬาว่า เฒ่าแก่เฒ่าแก่ว่าเด้เฒ่าแก่หม่ำเฒ่าแก่ใส่กรอกแล้วว่าโปรโมชั่นสิบแถมหนึ่ง จัดไปทุกคนค่ะ ออเดอร์มารัวๆนะคะออเดอร์มารัวๆสิบแถมหนึ่งคันผู้ใดอยากได้ราคาส่งทักมาส่วนตัวแล้วจะบอกนะคะว่าราคาส่งเป็นอย่างไรโอเคบอโอเคบอทุกคนค่ะขอบคุณหลายๆกดไลค์ กดแชร์กด ซับสไครบ์ พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
มักกดไลค์ถูกใจกดแชร์ แต่ถ้าบ่อยากพลาดคลิปต่อไป กดสั่นกระดิ่งไว้เลยจ้า